สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียล เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าก็ยังมีคนสงสัยอยู่สำหรับ คุณต่ายชุติมาทีปนาถและคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ทั้งคู่มีทริปเที่ยวญี่ปุ่น หลังคุณพ่อทิมมีคลิปเล่นสกีน้ำแข็ง กับลูกสาวน้องพิพิมก็ทำเอาหลายๆคนคิดไปว่าไปด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกหรือเปล่า แต่ก็ไม่ปล่อยให้คิดกันไปไกล เมื่อคุณต่ายชุติมาก็ได้ออกมาตอบให้แล้วว่า แม่ไปคนละเมืองกัน พร้อมกับบอกว่าคว่ำเรือจ้า ขณะที่ก็มีคอมเมนต์เข้ามาจำนวนมากไม่เห็นแปลกหากไปด้วยกัน อาทิ อันที่จริงไปพร้อมหน้าก็ไม่แปลกอะไรนะคะ มีหลายคู่ก็ทำเพื่อลูกทั้งทั้งที่เลิกกันไปแล้ว ไปแบบเพื่อนแบบพ่อแม่ไม่ใช่คู่รัก เที่ยวให้สนุกนะคะ ไปด้วยกันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เป็นเพื่อนกันได้เป็นพ่อเป็นแม่ ลูกยังต้องการโมเมนต์ครอบครัวนะคะ ด้านคุณพ่อทิมพิธา ก็ได้โพสต์คลิปล่าสุดทริปสกีญี่ปุ่น โชว์ skill สกี ลีลาไม่ธรรมดา พร้อมทั้งโมเมนต์กับน้องพิพิมลูกสาว ก็มีคนเข้ามาถามเห็นในคลิปเหมือนแม่ต่ายหรือเปล่าด้วย อย่างไรก็ตามคุณพิธาก็ไม่ได้ตอบคำถาม และแฟนๆต่างก็บอกว่า อยากเห็นทริปพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว ถ้าทริปญี่ปุ่นครั้งนี้คุณแม่ต่ายไปด้วยก็จะดีใจมากๆ บางคนก็บอกว่าแม่ต่ายอาจจะไปด้วยเพียงแต่ไม่ได้เข้ากล้อง เพราะกลัวจะมีดราม่าอีก เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ